โอ้ผู้ชาย วันนี้ เนี่ยอย่างฮักเลียด
ห้าเนื้อ
อ๋อห้าเนื้อ น่าจะลำเนื้อย่ามาลำลำเนื้อ
เออ
ระวังมีดเข้ามือ มีดจะเข้ามานี่ให้เป่าให้กินก่อนให้เป่าใส่คาถาก่อนการมีดเข้ามือกิน
เพราะ ต้องเป่า
นะ อย่าอย่าอมอ่ะนี่อย่าอย่าโมนใส่เอออ่ะ เอ๊ะ เราอย่าโมนคาถาเออระวังมีดเข้าไม้เข้ามือไปห่วงแก
ซอยไว้อาไก่จะโจร
หันหน้ามาเพกับหันหน้ามา
ห้ามมีขี้ปาก
โอ้ไปเลยโอ้อย่าโมนอย่ากันมีดเข้ามือ
เออ
มีดมันคมเดี๋ยว ก็ถึงบริบูรณ์ก็อ้าวจะจะไปได้อ้าวเดี๋ยว อ้า
ภาษาโป้เหี้ยนี่
ว
มีดโขกหัวละ
จำเลยไปทั้งหมดเลยอ้าวเดี๋ยวจำ
เออ
เอาเร็วหันหน้ามาเลยจะจบละเลยก็ไปอ้าวจะไป ก็เสียวเหมือนกันเด้อ
ให้คนเดียว มีดไม่ยาก
โอ้ทานก็แห้งแล้วเนอะเดี๋ยวย่างกินนะโอ้ผู้ชาย มาซอยอีมันไปลำอย่างใหญ่
ไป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 ไก่ตีนะให้กินนะสายให้ใกล้จริง
อ่าก็อู้จัดดีนะนะเดี๋ยวผมจะพอจะบอกคือการจะซอยจักไข่เนี่ยจะฮื้อมันลำเนี่ยนี่ออก
นะ
เออลองพออีกอ่ะลุงชัยไปแปลงมือยังผูคั่วมันไปได้กลิ่นใหญ่มันไปลำใหญ่
อืม
นะอีเวลาซอยอ่ะเอาอันใหม่มาเลยผมจะสาธิตเนอะแล้วฮือพอเป็นตัวอย่าง อี นิ้วก้อยต้องขึ้นอย่างนี้เลยลุงชัยเอานิ้วก้อยขึ้นอย่างนี้ เวลาซอยอ่ะพอ ขยึกลงไปน้อยเดียว ขยึกนิ้วก้อยก็ต้องขยึกลงไปตัวอีอ่ะ ยึกลงไปตัว ยึกลงไปตัว ยึกลงไปตัวเอาลองยะเหมือนผมอ่ะ
อ๋อ
สามกำลำทันทีสามกำลำทันทีนิ้วก้อยขยึกลงมาขยึกเออหูบขึ้นหูบลงสามกำลำทันทีครับ หนึ่งสองนิ้วก้อยนิ้วนิ้วก้อยนิ้วชี้มาขึ้นนี่ นิ้วก้อยกะ อ่า
นี่มันเนี้ย เนี่ยไม่ได้
โอ้ขอกำนะขอกำที่สามกำมาได้ซอยสามกำนิ้วก้อยยกลำทันทีหมายความว่าลำทันที จะไปใส่นิ้วตัวเก่าเนอะนิ้วก้อยนิ้วก้อย เออเออได้ละ นิ้วก้อยนิ้วก้อย เออเออเออตวงนิ้วก้อยตวงไอ้อย่างพ่อไปพ่อแม่ยังผูขั้วละบะ ถ้าว่าอย่าไปลำไปลำอย่าไปเว้ยวันนี้นะกะว่าจะลำก็ไปลำไปอย่างละ เออได้แล้วเหรอนิ้วก้อยไปไหนนิ้วก้อยเอออ่านใจนิ้วก้อยนิ้วก้อย
นี่มีดฟันหัว ไปขายตีนเอาเอาตีนไปย่าง
อ๋อครับผม
ไปเลย
ย่างนี่หมายความว่าไง
เออ
เอาทานอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
เออ
ความร้อนประมาณเท่าไหร่ย่างตั้งใดทิศตะวันตกทิศ
กำกว้างเลยหมดต้องย่าง
เปิ้นถามจะตีเปิ้นเน้นเลยทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศใต้ทิศเหนือเอาเพื่อไปย่างมุมใดของซีกโลก
เออ เออ เอาทั่วทายเลยชิงเอาไปย่างเลยไป
อ่า ยอด นี่นะครับ โอ้ เตาน่าจะไม่พองานนี้ อ่า